มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง ทะเลคาริบเบียนลุกเป็นไฟ ล่าสุดเครื่องบินรบ F-16 ของเวเนซุเอลา บินท้าชนเรือพิฆาตสหรัฐกลางทะเล หลังจากที่ทรัมป์เพิ่งจะสั่งปฏิบัติการจลนพลศาสตร์ถล่มเรือที่อ้างว่าเป็นเรือยาเสพติดจากเวเนซุเอลาไปหยกหยกๆโอ้โห สถานการณ์ตอนนี้มันตึงเปรี๊ยะเหมือนหนังสงครามเลยครับ หลายคนถามว่านี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งต่อไปหรือเปล่า แล้วมันจะเกิดในสวนหลังบ้านของอเมริกาเองเนี่ยนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาตีแผ่ให้ฟังครับว่าเบื้องหลังเรื่องยาเสพติด รางวัลที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่
ซึ่งราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ราวสัก 70 เหรียญนะครับ แต่มันอาจจะไปถึงเป็นหลักร้อย150ในอนาคต ซึ่งการอัดฉีดสภาพคล่องตรงนี้เนี่ยอาจจะยาวเกิน 12 เดือนนะครับ เป็นช่วงที่เรียกว่า super cycle เนี่ยนะ โอกาสการตอบแทนเนี่ยมันจะสูงมากกว่าที่เคยนะครับ ตอบแทนประมาณ 500%ถึง 1,300%นะครับนั่นจะเห็นได้ว่าตัวแบงก์นี้เนี่ยครับยังมีโอกาสอีกมหาศาลในการเติบโตของจำนวนลูกค้าก็ตามนะครับ หรือว่าต่อหัวก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Economic Live ที่จะมาพูดถึงการเงินและเศรษฐกิจ พบกับผมแอดคิม วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่อาจจะเปลี่ยนระเบียบโลก และส่งผลกระทบถึงราคาทองคำและน้ำมันในกระเป๋าของพวกเราทุกคนครับ พี่น้องครับ ตอนนี้หลายคนอาจจะกำลังจับตาดูความขัดแย้งที่ไต้หวันหรือในยุโรป แต่เชื่อไหมครับ ว่ามีวิกฤตที่ใกล้ตัวอเมริกามากกว่านั้นกำลังปะทุขึ้นมาอย่างเงียบๆ เรื่องของเรื่องมันเริ่มจากที่รัฐบาลทรัมป์ส่งกองเรือรบขนาดใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปี เข้าไปในทะเลแคริบเบียน อ้างว่าเพื่อปราบปรามยาเสพติด แล้วก็ตามมาด้วยข่าวใหญ่ที่ทรัมป์ออกมาประกาศเองเลยว่า กองทัพเรือสหรัฐได้ทำการโจมตีเรือสัญชาติเวเนซุเอลา สังหารคนบนเรือไป 11 ศพ ยังไม่พอครับ ไม่กี่วันต่อมาก็มีข่าวว่าเครื่องบินรบ F-16 ของเวเนซุเอลา บินโฉบเข้าใกล้เรือพิฆาตของสหรัฐในระยะอันตราย จนเพนตากอนต้องออกมาบอกว่านี่คือการยั่วยุอย่างยิ่ง ทางฝั่งประธานาธิบดีมาดูโรของเวเนซุเอลา ก็ออกมาตอบโต้ทันทีว่าทรัมป์กำลังสร้างเรื่องเพื่อลากอเมริกาเข้าสู่สงครามนองเลือด พร้อมสั่งระดมกองกำลังมินบีเทเตรียมพร้อมรบเต็มที่ มันเหมือนหนังคนละม้วนเลยใช่ไหมครับ ฝั่งหนึ่งบอกปราบยาเสพติด อีกฝั่งบอกจะโดนบุกประเทศ แล้วความจริงมันคืออะไรกันแน่ พี่น้องครับ เวลาเราจะดูว่าเรื่องจริงเป็นยังไง อย่าไปฟังที่เขาพูด แต่ให้ดูที่เขาทำ กูรูด้านการทหารทั่วโลกเขากำลังตั้งคำถามตัวใหญ่ ๆ เลยว่า ปฏิบัติการปราบยาเสพติดนี้เป็นฉ่างบังหน้าเพื่อโจมตีเวเนซุเอลาหรือไม่ แล้วมันมีสัญญาณหลายอย่างที่ชี้ไปในทางนั้นจริง ๆ ครับ 1. คือค้อนปอนทุบเปลือกถั่ว สหรัฐส่งเครื่องบินรบที่ล้ำที่สุดในโลกอย่าง F-35 ซึ่งเป็นเครื่องบินล่องหนหรือ Stealth ไปประจำการที่ปอร์โตริโก 10 ลำ เพื่อมาไล่จับเรือขนยาเสพติดเนี่ยนะ พี่น้องนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนการจ้างหน่วย Navy SEALs ไปจับขโมยในร้านสะดวกซื้อ มันเกินเบอร์ไปมาก กองทัพอากาศเวเนซุเอลามีเครื่องบินรบดีที่สุดคือซู 30 ของรัสเซียกับ F-16 รุ่นเก่ากึกที่ซื้อมาตั้งแต่ปี 1982 ซึ่งเทียบกับ F-35 ไม่ได้เลยแม้แต่น้อย การใช้อาวุธระดับนี้มันชัดเจนว่ามีวาระซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังแน่นอน มันคือการส่งสารไปถึงมาดูโรแบบไม่ต้องพูดสักคำว่าฉันพร้อมจะถล่มเธอได้ทุกเมื่อ 2. คือตำราเดียวกับสงครามอิรัก เรื่องนี้มันทำให้ผมนึกถึงภาพหลอนเมื่อปี 2003 ตอนที่อเมริกาจะบุกอิรักเลยครับ ตอนนั้นรัฐบาลบุชใช้ข้ออ้างเรื่องอาวุธทำลายล้างสูงหรือ WMDS ซึ่งสุดท้ายก็หาไม่เจอ มาวันนี้บทละครมันเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยครับ แค่เปลี่ยนข้อหาจาก WMDS มาเป็นรัฐก่อการร้ายยาเสพติด แล้วก็ใช้สื่อกระแสหลักโฮมประโคมข่าวเหมือนที่เคยทำกับซัดดัมฮุเซน นี่มันละครฉากเก่าที่เอามาเล่นใหม่ชัดๆครับ 1. สร้างศัตรู 2. กล่าวหาด้วยข้อร้ายแรง 3. สร้างสถานการณ์ 4. เข้าโจมตี pattern เดิมเป๊ะครับ 3. รางวัลที่แท้จริงคือน้ำมัน และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับพี่น้องทำไมต้องเป็นเวเนซุเอลา เพราะประเทศนี้คือขุมทรัพย์ครับ เวเนซุเอลามีปริมาณน้ำมันดิบที่พิสูจน์แล้วมากที่สุดในโลก มากกว่าซาอุดีอาระเบียอีกนะครับ อิรักที่เคยโดนบุกยังมีน้ำมันเป็นอันดับ 4 แต่นี่คืออันดับหนึ่งของโลก ดังนั้นอย่าเพิ่งเชื่อคำพูดสวยหรูเรื่องยาเสพติดหรือประชาธิปไตยครับ ให้ดูว่ารางวัลที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่ ถ้าสหรัฐสามารถเปลี่ยนรัฐบาลในเวเนซุเอลาได้สำเร็จ แล้วตั้งรัฐบาลที่เป็นมิตรขึ้นมาได้ น้ำมันดิบคุณภาพดีหลายล้านบาร์เรลต่อวัน จะไหลกลับเข้าสู่ตลาดโลกทันที มันจะเปลี่ยนสมดุลพลังงานโลกทันที และอาจจะทำลายเศรษฐกิจของรัสเซียที่เป็นคู่แข่งโดยตรงได้เลยครับ และ 4 คือความเชื่อมโยงกับจีนและรัสเซีย เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่การรังแกประเทศเล็กๆนะครับ เวเนซุเอลาคือพันธมิตรที่เหนียวแน่นของทั้งจีนและรัสเซียในละตินอเมริกา รัสเซียเป็นคนขายอาวุธรายใหญ่ให้ ส่วนจีนก็เป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ ให้เงินกู้ไปแล้วกว่า 60,000 ล้านดอลลาร์ การที่สหรัฐเปิดศึกกับเวเนซุเอลาจึงเป็นการท้าทายปักกิ่งและมอสโกโดยตรงครับ แล้วทั้งหมดนี้มันจะกระทบกับเรายังไง กูรูด้านตลาดฟันเงินเขาวิเคราะห์ตรงกันครับว่า ถ้าสงครามเกิดขึ้นจริง ตลาดน้ำมันจะพุ่งทะยานในระยะสั้นทันที อาจจะบวกไปอีก 10-15 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลจากความเสี่ยง ส่วนทองคำล่ะ โอ้โห ในภาวะสงครามแบบนี้ นักลงทุนจะวิ่งเข้าหาสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำแน่นอน ความตึงเครียดแค่นี้ก็ดันราคาทองคำทำ new high ไปแล้ว ถ้าเกิดสงครามเต็มรูปแบบในทวีปอเมริกาจริง นักวิเคราะห์มองว่าเราอาจจะได้เห็นทองคำแตะระดับ 4,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้ไม่ยากเลยครับ
เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าในโลกภูมิรัฐศาสตร์ไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในทะเลแคริบเบียนไม่ใช่แค่การไล่จับเรือยาเสพติด แต่มันคือเกมชิงอำนาจที่เดิมพันด้วยทรัพยากรที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างน้ำมัน โดยใช้บทละครเก่าสมัยสงครามอิรักมาปัดฝุ่นเล่าใหม่ และมันคือการส่งสัญญาณท้าทายมหาอำนาจอย่างจีนและรัสเซียไปพร้อมๆกัน ซึ่งผลกระทบของมันจะสั่นสะเทือนไปทั่วโลก โดยเฉพาะตลาดพลังงานและตลาดทองคำที่พวกเราลงทุนกันอยู่นี่แหละครับ ด้วยสรุปนะครับท่านผู้ฟังสถานการณ์ในทะเลแคริบเบียนตอนนี้ตึงเครียดอย่างมาก สหรัฐได้ส่งกองเรือรบและเครื่องบิน F-35 ที่ทันสมัยที่สุดเข้าไปในพื้นที่ โดยอ้างว่าเพื่อปราบปรามยาเสพติด แต่การกระทำหลายอย่างมันชวนให้นึกถึงบทเรียนสมัยสงครามอิรักเหลือเกินครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างข้ออ้าง การใช้อาวุธที่เกินความจำเป็น ซึ่งทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่าเป้าหมายที่แท้จริงคือการเข้าควบคุมแหล่งน้ำมันสำรองอันดับหนึ่งของโลกที่อยู่ในเวเนซุเอลา การกระทำนี้ยังเป็นการท้าทายจีนและรัสเซียซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญของเวเนซุเอลาโดยตรง สำหรับนักลงทุนอย่างเรา สิ่งที่ต้องจับตาคือความผันผวนที่จะเกิดขึ้น หากเกิดสงครามขึ้นจริง ราคาน้ำมันมีโอกาสพุ่งสูงขึ้นในระยะสั้น และราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็จะยิ่งน่าสนใจมากขึ้นไปอีก และอาจพุ่งทะยานทำสถิติใหม่ได้เลยครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใดแอดคิมคนนี้ต้องขออภัย ขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา แอดคิมจะนำไปปรับปรุงแก้ไขครับ และวันนี้แอดคิมมีข่าวเด็ดจากช่องมิตรรักมาฝากเพื่อนๆที่เป็นสายล่าสินทรัพย์ หาเหรียญเด็ดเปลี่ยนชีวิต ตอนนี้ช่อง Crypto Dog เปิดให้สมัคร Stock Signal Screener แล้ว นี่คือเครื่องมือช่วยนักลงทุนคัดหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ คริปโต ที่มีสัญญาณน่าสนใจ หามาจากเป็นพันๆตัวส่งตรงถึงคุณทุกวัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่างรีบสมัครก่อนหมด bull run นะครับ ส่วนใครสนใจติดตามข้อมูลการลงทุนเชิงลึกสำหรับโลกอนาคต คลิกสมัครสมาชิกห้องเรียนนักลงทุนที่คุณจะได้เข้าถึง research บทวิเคราะห์หลักแสนในราคาแค่ 450 บาท ตีลังกาคิดยังไงก็คุ้ม แถมไม่ต้องอ่านเองให้ปวดหัวเพราะมีคนเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่าย สนใจกดคลิกสมัครที่ข้างปุ่ม Subscribe เลย มาร่วมรู้ทันโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับ แต่สำหรับวันนี้แอดคิมต้องขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ซึ่งราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ราวสัก 70 เหรียญนะครับ แต่มันอาจจะไปถึงเป็นหลักร้อย150ในอนาคต ซึ่งการอัดฉีดสภาพคล่องตรงนี้เนี่ยอาจจะยาวเกิน 12 เดือนนะครับ เป็นช่วงที่เรียกว่า super cycle เนี่ยนะ โอกาสการตอบแทนเนี่ยมันจะสูงมากกว่าที่เคยนะครับ ตอบแทนประมาณ 500%ถึง 1,300%นะครับนั่นจะเห็นได้ว่าตัวแบงก์นี้เนี่ยครับจะมีโอกาสอีกมหาศาลในการเติบโตของจำนวนลูกค้าก็ตามนะครับ หรือว่าต่อหัวก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ